พี่เดียพี่เดียพอดีมีลูกค้าถามมาว่าถ้ามีบัตรประชาชนใบเดียวสามารถซื้อของกับทางร้าน pantiptv ได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ หากลูกค้านะคะมีบัตรประชาชนใบเดียวนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อสินค้ากับทางร้าน pantiptv ได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะเดี๋ยวลิเดียจะพาไปทัวร์นะคะว่าถ้าสมมติลูกค้ามีบัตรประชาชนใบเดียวลูกค้าจะซื้ออะไรที่ร้าน pantiptv ได้บ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เดี๋ยวลิเดียจะพาไปทัวร์ทั่วร้านเลย ไปค่ะน้องเดี๋ยวพี่เดียจะพาไปดูนะคะว่าสินค้าตัวไหนบ้างนะคะ ที่สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวซื้อได้นะคะอ่ะตัวใกล้ๆก่อนเลยตัวนี้นะคะโซฟาไอริสค่ะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวซื้อได้เหมือนกันค่ะนะคะ และก็จะมีโซฟาอีกมากมายค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ลูกค้าขาแค่ราคา สามพัน บาทขึ้นไป ลูกค้าก็สามารถซื้อสินค้าได้แล้วค่ะ และสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวซื้อได้เหมือนกันค่ะ ลูกค้าขานี่นะคะ จะเป็นโซนโซฟาค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นโซนเตียงนอนค่ะขนาด ห้า ฟุต หก ฟุต ลูกค้าสามารถเลือกได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นโซฟานั่งสบายๆแบบนี้นะคะ ในราคาถูกมากๆนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะคูเปอร์ค่ะลูกค้าขาเข้าใหม่ล่าสุดเลยราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้ก็ซื้อได้นะอ่ะและมากันต่อค่ะตัวนี้นะคะ ลูกค้าขาจะเป็นโซฟาหนังนะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้นะคะ เวลาสมมุติว่าลูกค้าน้ำหกอันนี้ก็ทำความสะอาดง่ายมีช่องเก็บของให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ก็ซื้อได้นะคะอ่ะไปกันต่อค่ะลูกค้าค่ะและตรงนี้นะคะจะเป็นโซฟาหนังนะคะโซนโซฟาหนังตรงนี้ก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าค่ะ สรุปว่านะคะชุดโซฟาผ่อนบัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่อนได้นะคะ ค่ะมาค่ะมาที่โซนเตียงนอนกันบ้างค่ะลูกค้าขาโซนนี้นะคะ สามารถซื้อบัตรประชาชนใบเดียวได้อีกด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นเตียงนอนและที่นอนเยอะมากๆค่ะลูกค้าขาจะมีให้เลือกไม่ว่า สามจุดห้า ฟุตนะคะ ห้า ฟุตหรือ หก ฟุตค่ะลูกค้าขาและตัวนี้นะคะสามารถผ่อนเป็นชุดได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายง่ายๆค่ะ ลูกค้าขาแค่มาร้านpantiptvเท่านั้นลูกค้าก็สามารถได้เตียงนอนสวยๆแบบนี้กลับบ้านได้เลยนะคะ ลูกค้าคะนี่สวยไหมคะนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ และตรงนี้นะคะ ชุดเตียงนอนและชุดห้องนอนที่อยู่ด้านหลังเดียวก็สามารถผ่อนบัตรประชาชนใบเดียวได้อีกด้วยค่ะ อ่านี่นะคะจะเป็นชุดโต๊ะอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสองที่นั่งสี่ที่นั่งหรือหกที่นั่งค่ะลูกค้าค่ะ ลูกค้าก็สามารถผ่อนบัตรประชาชนได้อีกด้วยค่ะ ลูกค้าค่ะ และนี่นะคะโซนตรงนี้เลยนะคะ ทั้งล็อกตรงนี้นะคะ มีสินค้ามากมายนะคะ ลูกค้าก็สามารถผ่อนบัตรประชาชนได้นะคะเพียงลูกค้าถือบัตรประชาชนมานะคะถือบัตรประชาชนมาที่ร้านพี่สามารถเลือกของได้เลยค่ะว่าลูกค้าจะเอาสินค้าตัวไหนนะคะ ค่ะและโซนนี้นะคะจะเป็นโซนสำนักงานและโซนตู้เสื้อผ้าสวยๆเลยค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าสามารถผ่อนบัตรประชาชนใบเดียวได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นใบไหนนะคะ ลูกค้าก็สามารถผ่อนได้เลยค่ะเพียงราคา สามพัน บาทขึ้นไปลูกค้าก็สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวซื้อได้และรับกลับบ้านได้เลยค่ะอันนี้นะคะ สวยไหมอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะคะ เยอะมากๆนะคะ ลูกค้าค่ะนี่ สวยไหมคะ นี่นะคะจะเป็นโซนตู้แช่ค่ะลูกค้าค่ะก็สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวซื้อได้เหมือนกันค่ะลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นตู้แช่นะคะสองประตูตู้แช่ฝาทึบแบบนี้นะคะ ลูกค้าค่ะสามารถเลือกได้เลยนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นอาณาจักรเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ จะมีทั้งแอร์ตู้เย็นเครื่องซักผ้านะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าอัตโนมัติเครื่องซักผ้าสองถังและเครื่องซักผ้าฝาหน้ารวมถึงเครื่องอบผ้าลูกค้าก็สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวซื้อได้เหมือนกันค่ะลูกค้าค่ะ สรุปง่ายๆเลยค่ะลูกค้าค่ะ pantiptv ใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็ซื้อได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ลูกค้าค่ะและนี่นะคะจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์คร่าวๆที่ลิเดียเอามาให้ลูกค้าดูนะคะ และจะมีสินค้าอีกมากมายที่ลูกค้าสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวซื้อค่ะลูกค้าคะเห็นไหมคะบัตรประชาชนใบเดียวเราก็มีสินค้าติดไม้ติดมือกลับบ้านไปแล้วค่ะ เพียงแค่คุณลูกค้าเข้ามาร้าน pantiptv ค่ะลูกค้าคะง่ายๆเลยนะคะ เงื่อนไขนะคะ เป็นไปตามกฎของบริษัทถ้าหากลูกค้าอยากได้สินค้าตัวไหนลูกค้าต้อง inbox ถามในเพจ Facebook ได้เลยค่ะ หรือลูกค้าเห็นลิเดียทางช่องทางไหนลูกค้าก็สามารถสอบถามได้เลยค่ะจะมีน้องแอดมินคอยตอบลูกค้านะคะลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นสินค้าตัวไหนนะคะลูกค้าอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ เพราะว่าร้าน pantiptv จัดโปรโมชั่นนะคะจัดโปรโมชั่นมากมายนะคะ ตอนนี้นะคะอย่าลืมนะคะคิดถึงแชร์ฟ้าและไฟเจอร์ให้คิดถึง pantiptv ค่ะบ๊ายบาย